ครับผม ขับรถออกมาหาไม้นะครับ เจอไม้น้ำห้วย ห้วยน้ำแห้งๆครับน้ำหน่อยๆคือสิยังบ่มีคนตกปานใด คือสิบ่มีคนมาตกนะครับ ก็เลย แวะเบิงจักหน่อยหนึง จักสิหมานบ่หมานครับ เดี๋ยวก็มาเบิ่งกันว่าห้วยนี่ผมสิมีจักแต้มนะครับ พูละผมมีตีขึ้นไปเทิงก่อน ทางใต้เดี๋ยวจังไปเลาะเบิงมื้อหน้ามื้อนี้น่าจะ ผมบ่แน่ใจว่ามันสิยาวส่ำใดนะครับ ก็จังมาว่ากันทีหลัง สำหรับ มื้อนี้ก็มากับ สาย พี อี Viper Hero พี อี สองนะครับ ห้วยนี่มันจะมีทางขี่มอไซค์ ขึ้นไปครับ นี่โฟกัสตรงนี้แหละครับตรงที่มีทางมอไซค์ไปนี่แหละครับไปได้ก็ เฮาก็สิได้เลาะแบบ จูใจเลยนะครับไปจนสุดพุ่นละครับคานคันรถไปได้ ก็เอ่อไปครับตกปลาดีกว่ามีเวลาหน่อย ไปเลยครับ เลาะหาหม่องลงตี โอ้ยางขึ้นยางลงนี่บ่ได้ธรรมดาได้นี่ครับ กล้ามขาขึ้นย้อนได้นี่ หาหม่องลงกันครับ นี่ละทางลง ลงหม่องนี้ละครับ อึบโอ้ คือมีห้อยคนลงแล้ว น้ำหน่อยๆน้ำไหลครับ เป็นตะมีปลาคอหน่อยแล่นเล่นอยู่ดอกครับ จวนมองนี่ละก่อน อืมอืม บ่ถึกนะครับ เอาแต่หญ้ามาแท้ เป็นยังไงเดี๋ยวนี้ อื้อหือ บ่มีตัวใหญ่บ่ โอ้โห โหดจัด ขางฟังขางฟัง มีตัวใหญ่ครับมีตัวน้อยๆ ก็บ่แน่แล้ว ของอยู่ในน้ำ อะไรก็ไม่แน่นอน อืม ไก่พูด ว่าก็ได้ อืม กัดมันก็สุก ก็คอแฮะ โอ้ น้ำมากัดหอดหนา งานเลยนะครับเพิ่นนี่ โอ้ย เดี๋ยวปล่อยเอาหมานครับตัวนี้ สายพี อี ไวเปอร์ฮีโร่พี อี สองนะครับ ขอบคุณนะครับกบยางไทภู สุดยอดครับ อืมบ่อยู่ครับ ตัวนี้ใส่ดีครับ ตกน้ำปุ๊บกัดเลย อ่า มีแต้มครับมีแต้ม ตัวแรกปล่อยไปนะครับหน่อย ตัวที่สองครับ ใส่ดีอยู่ สาย พี อี Viper Hero พี สองนะครับ ทักซี่ กบยางไทภูฝากงานนะครับ กบยางไทภู สุดยอดครับ ครับผม เบิดแล้วครับมองตี มวย ขึ้นไปจนสุดแล้วครับ ก็ได้ปลาข้อน้อยสองตัว อีกตัวหนึ่งปล่อยนะครับ มันหน่อยแห้ง หน่อยอีหลีอีหล่อซัมปูมือนี่ครับ ก็เลยต้องปล่อย เก็บตัวหนึ่งครับตัวหนึ่งใส่ดีนะยังหน่อยพอดีปน พอปนอิ่มอยู่ครับ ก็เลยเก็บกลับบ้านให้กับเขานะครับ ก็ย่างขึ้นฟังหวยจนปวดขา ในปลาเขาหน่อยสองตัว ครับสำหรับทริปหน้าจังว่ากันไหมนะครับ ว่าจะไปทางไหน สำหรับทริปนี้ก็คงจะจบไปเท่านี้แล้วครับ เพราะว่าเบิดมองตีละที่ได้ กลับละ ครับสำหรับทริปนี้ก็ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีครับ